จับดีๆนะลูกนะ
สวัสดี
เหมือนมันจะชอบกินอาหารเม็ดนะ
แม่
อืม
ยังไงอ่ะน่าอยากน่าอยากเข้าไป
ไปข้างล่างไป
<coughs>
เข้าทางเดิมนู่น
ปล่อยไหม
จับนั่นแหละ จับไว้
เข้ามือเลยนะเธอ ปล่อยไหมปล่อยไหม
<laughs>
เอ้ย เอ้ย โอ้โห
แข็งแรงอะ
อะไรคิดปิว
หืม
แม่หนูอยาก
ทำแบบนี้
ยังไม่หมด
น้องก่อน บ๊ายบาย <laughs>
ดูดู เอาหนูไปได้แล้วหนูหิวขนม หิวขนม
หืม ไปกินขนมกัน
หนู หนูจะออกได้ไหมน่ะ อัดสบายเดอเบ
เยอะมาก
มาอยู่นี่